ต้มซั่วไก่บ้านพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆเนื้อก็มีหนังก็มี เนื้อไก่ หนังเลย สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากพี่น้องมากินต้มซั่วไก่บ้านเด้อเนี่ย เต็มถาดบางไงเนี่ย ขอสดน้ำก่อนโอ้ บวงก็ดีไม่ได้เอาลงมามา อืม แซ่บๆขอกินข้าวก่อน ต้มซั่วไก่บ้านพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง อืม อืม เนื้อก็มีหนังก็มี อืม ข้าว บรรยากาศหนาวข้าวก็แห้งอุ้ย เข้ากันคัก เนื้อเนื้อเนื้อไก่เนื้อไก่ อืม หนังเลยอืม อืม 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 ขออยากกินแต่หนัง อืม อืมพี่น้อง อันนี้มันจากมันยังอะไรเนี่ยหัวข้าวมันบ่ ใส่ผักแพรว สุดยอดจังเลย แซ่บเด็กน้อยเอ้ย อืม มันยังหล่นอ่ะ ฮะ เท้าไก่บ่มีเด้อ โอ้ อยู่ก็ได้ ใจบ่วงแล้วเดี๋ยว ได้หนัง หนังไก่หนังไก่ อืม โอ้ย ลืมเอาบวงน้อยมาเนาะย่างไปพูดอีกอุ๊ยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็จะบอกว่าคือบ่เอาบ่วงน้อยๆขี้คร้านย่างไปแล้วพี่น้อง อืม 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 กินเลยอืม <laughs> บ่กินละมีข้างหนึ่ง เอาไว้ให้ผัว บ่กินหรอก ไว้เนี่ย โอ้ยนางงกระปะ กินได้นั่ง พอยังพอยัง อืม ว่า เป็นไง ชดแต่น้ำอืม อืม เอาเนาะอิ่มแล้วจ้าเอาไว้ให้พ่อครัวมาถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะก็ฝากกดกดกดให้แน่เด้อจ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าสวัสดีจ้า